สวัสดีครับนักศึกษานะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสร้างชิ้นงาน part นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูหลักการเลือกนะครับ การใช้คำสั่งเพื่อสร้าง part model นะครับ ซึ่งในการสร้าง part model เนี่ยเราจะใช้คำสั่งหมวด feature นะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายคำสั่งด้วยกันนะครับ เราควรพิจารณาถึงความเหมาะสมในการเลือกใช้คำสั่งออกมาใช้นะครับ เพราะว่าการสร้าง part model เนี่ยสามารถทำได้หลายวิธี โดย part ที่มีรูปร่างและขนาดเหมือนกันเนี่ยสามารถใช้คำสั่งหรือวิธีการต่างกันได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการสร้าง เราจะต้องคำนึงถึงการนำ part ไปสร้างเป็น Assembly นะครับ Drawing แล้วก็การเกิด Error เมื่อแก้ไขนะครับ รวมถึงความสามารถในการผลิต ซึ่งการสร้าง part ในแต่ละครั้งนะครับ ควรวางแผนการสร้าง แล้วก็เลือกใช้คำสั่งก่อนลงมือทำ ด้านล่างก็จะเป็นตัวอย่างคำสั่งนะครับในหมวด feature การสร้าง part โดยใช้คำสั่งต่างกันนะครับ รูปด้านซ้ายก็จะเป็นโมเดลที่เกิดจากการใช้คำสั่ง extrude นะครับถึง 3 ครั้ง ฝั่งด้านขวานะครับ ก็จะเป็นโมเดลที่ใช้คำสั่ง revolve นะครับแค่ครั้งเดียว จะเห็นว่าใช้คำสั่งต่างกันนะครับ แต่ว่าเราก็จะได้โมเดลที่เหมือนกัน ที่ต่างกันก็คือขั้นตอนในการสร้างนะครับ มาดูโมเดลฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เมื่อกี้ที่เราใช้คำสั่ง extrude 3 ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็จะสร้างตัวฐานขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการยืดออกมา จากนั้นทำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมามาดูภาพด้านขวาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้คำสั่ง revolve คำสั่งเดียวนะครับ โดยการสเก็ตแล้วก็ใช้คำสั่ง revolve นะครับ เราก็จะได้เป็นโมเดลออกมาเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ภาพด้านซ้ายนะครับ ก็จะทำการคัดลอกสเก็ตนะครับ แล้วก็ใช้ extrude cut นะครับ ลงไปก็เราก็จะได้ร่องสล็อตนะครับ 6 ร่องในการทำครั้งเดียว ส่วนภาพด้านขวานะครับ เราทำร่องขึ้นมาร่องเดียวก่อนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งคัดลอกในหมวดของ feature นะครับ ต่อมาก็มาดูอีกตัวอย่างนะครับ เป็นการสร้างการเจาะรูนะครับ ด้วยการใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ ก็จะใช้ด้วยกัน 2 คำสั่งนะครับ ในการเจาะรูนะครับ ส่วนภาพด้านขวาก็จะเป็นการเจาะรู โดยใช้คำสั่งเฉพาะนะครับ ก็คือคำสั่ง Hole Wizard เพื่อทำรู counter bore ภาพด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการสร้างทีละส่วนนะครับ extrude แล้วก็ตัดคัดลงไปนะครับทำขึ้นมาทีละส่วนทีละส่วน แต่ภาพด้านขวานะครับ จะใช้คำสั่ง mirror สร้างชิ้นงานที่สมมาตรกัน เดี๋ยวอันนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ part นี้นะครับก็จะเป็นโมเดลฝั่งด้านซ้ายเมื่อกี้นะครับ ก็คือการสร้างขึ้นไปเรื่อยๆ เรามาดูกันนะครับ อันแรกก็สร้างทรงกระบอกอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างปีกสล็อต นะครับ สร้างปีกสล็อตข้างบน แล้วก็ cut นะครับ cut ทีละขั้นตอนขั้นตอนนะครับ แต่อีก1 part นะครับ ก็จะทำการสร้างทรงกระบอกอันนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ภาพด้านล่าง ก็สร้างเป็นปีกสล็อต นะครับ อันนี้ขึ้นมา แล้วก็ตัดส่วนด้านล่างนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง mirror นะครับ คัดลอกในหมวดของ feature นะครับ ทั้ง2ส่วนนะครับ ขึ้นไปข้างบน ต่อมาก็มาดูคำสั่งในหมวด feature คำสั่งแรกนะครับก็คือ extrude boss นะครับ ก็คือการยืด 2D profile sketch นะครับให้มีความหนา ที่มีทิศทางตั้งฉากกับระนาบนะครับ โดยส่วนของความหนาเนี่ยจะขนานกับระนาบที่สเก็ตนะครับ ส่วนลักษณะของความหนาเนี่ยก็สามารถเลือกตั้งค่าได้ใน Property Manager นะครับ ทั้ง Close Profile Sketch แล้วก็ Open Profile Sketch นะครับ ตัวอย่าง Profile Sketch นะครับ แบบ Close แล้วก็แบบ Open นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นแบบ Close นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นแบบ Open นะครับ โดยมีลูกศรนี่คือทิศทางการยืดออกนะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นตัวอย่าง 2D Profile Sketch นะครับ ซึ่ง เคยให้ดูในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาย้ำกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ทั้ง 3 part นะครับ จะมี 2D Profile Sketch เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ขนาดที่เท่ากัน แต่ทำไมทิศทางของมุมมองเนี่ยต่างกัน ก็เพราะว่าภาพนี้นะครับ เราสเก็ตบน front plane เพราะฉะนั้นลักษณะการยืดเนี่ยก็ยืดในลักษณะของตั้งฉากกับ front plane ภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับ สเก็ตบน top plane เพราะฉะนั้นลักษณะการยืดเนี่ยจะยืดในลักษณะของการตั้งฉากกับ top plane ภาพนี้ก็จะยืดในลักษณะตั้งฉากกับ right plane นะครับ ต่อมาแล้วก็มาดูตัวอย่างนะครับในการเขียนภาพ 3D โมเดลนะครับ ซึ่งผมมีแนวทางให้อยู่ประมาณ 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราต้องเลือกส่วนที่จะสร้างก่อนนะครับ ซึ่งส่วนที่จะสร้างส่วนแรกเนี่ยควรจะเป็นส่วนที่เป็นฐานนะครับ หรือว่าเป็นส่วนต่างๆที่สามารถสร้างส่วนอื่นเนี่ยต่อไปได้ โดยภาพนี้นะครับ ผมก็จะเลือกสร้างส่วนที่เป็นฐานก่อนนะครับ ส่วนนี้นะครับที่เป็นฐานทั้งหมดตรงนี้นะครับ จากนั้น2นะครับ เราก็มาดูนะครับรูปร่างลักษณะของ โมเดลที่เราจะสร้างตรงฐานตรงนี้ครับว่าเราสามารถใช้คำสั่ง ของ feature นะครับคำสั่งใดได้บ้าง ซึ่งส่วนฐานนี้นะครับก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ขนานกับด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างโปรไฟล์สเก็ตนะครับ แล้วก็ยืดออก โดยใช้คำสั่ง extrude ได้นะครับ 3 นะครับ ก็มาพิจารณาว่าเราจะเขียนเส้น 2D Profile Sketch เนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งในการเลือกเนี่ยเราควรจะเลือกส่วนที่สามารถเขียนรายละเอียดได้เยอะที่สุด ส่วนฐานนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเขียนตามมุมมองด้านบนนะครับ ก็คือความกว้างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีลบคมตรงนี้นะครับ เขียน Profile Sketch จากนั้น 4 นะครับ เราต้องเลือกระนาบที่จะเขียน ซึ่งภาพนี้ถ้าเรามองจากมุมมองด้านบนเนี่ย เราก็สามารถใช้ Top Plane ได้ เราก็มาเริ่มเขียนกันนะครับ ผมเข้ามาในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็เลือก Part นะครับ กดโอเคไป จากนั้นผมก็เลือก Top Plane นะครับ กด Sketch แล้วก็ Sketch ตามแบบเลยเมื่อกี้นะครับ ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ เขียนเส้นไปก่อน แล้วค่อยบอกขนาดนะครับ ตรงนี้ตัด 100 นะครับ 25 40 ตรงนี้ทำมุม 120 นะครับ คลิกที่เส้น 2 เส้น แล้วก็พิมพ์นะครับ 120 ตรงนี้ทำมุม 140 นะครับ เมื่อเราได้เส้นเป็นสถานะ fully defined แล้วนะครับ เราก็มาใช้คำสั่ง extrude นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหมวดคำสั่งของ sketch นะครับ เราก็มาคลิกที่ feature แล้วเลือกคำสั่ง extrude เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าทิศทางนะครับในการเลือกตอนนี้ผมต้องการให้มันยืดมาข้างบนนะครับ ถ้าของใครลงข้างล่างหรือขึ้นบนเราสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับคำสั่งนะครับใน direction 1 ตรงนี้ก็คือประเภทนะครับของ end condition นะครับ ตอนนี้เป็น blind เราก็สามารถกำหนดขนาดได้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าผมใส่ 20 แสดงว่าระยะที่มันยืดออกมาจากโปรไฟล์เนี่ยก็คือ 20 นะครับ ซึ่งตามแบบเนี่ยของเราจะเท่ากับ 5 เราก็พิมพ์ 5 เข้าไปนะครับ เมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เราก็จะได้ส่วนฐานมานะครับ ต่อมาเราก็มาพิจารณาต่อนะครับว่าเราจะสร้างส่วนไหน ซึ่งถ้าดูจากรูปนี้แล้วนะครับ ผมก็จะสร้างส่วนที่เป็นผนังนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ต่อมาหลักการคิดเหมือนเดิมใช้คำสั่งอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิมนะครับ 2 แล้วนะครับ 3 สเก็ตอย่างไรนะครับ ผมก็จะสเก็ตเป็นลักษณะของส่วนนี้นะครับ นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ออกมา 4 นะครับ ใช้ plane อะไรในการสเก็ต จากแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าผนังมันอยู่ส่วนนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู plane นะครับ Front plane Top plane Right plane เราสามารถใช้ Front plane ได้นะครับ เมื่อเราสร้างโมเดลส่วนนี้มาแล้วนะครับ ควรจะใช้ผนังของตัวโมเดลเองนะครับ ในการสร้าง 2D Sketch ผมก็ใช้ระนาบด้านหลังตรงนี้นะครับของโมเดลเนี่ยสเก็ตเพราะฉะนั้นผมคลิกที่ผิวนะครับ ก็เลือกสเก็ต จากนั้น นะครับก็เขียนเส้น ตรงคำสั่งตรงนี้นะครับ ของใครไม่เหมือนผม เรามาดูวิธีการนะครับ เพิ่มก่อน เข้าไปที่ Customize นะครับ แล้วเลือกที่ Command นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลากคำสั่งออกมาได้นะครับ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างนะครับ เรื่องของ View นะครับ อันนี้นะครับ Pan เราสามารถลากมาวางได้นะครับเห็นไหมถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลากกลับเข้ามานะครับ แค่นี้เอง ต่อมาเราก็มาเขียนภาพนะครับ 2D Sketch การเขียนภาพ 2D Sketch นะครับ เราควร ทำมุมมองให้ตั้งฉากกับระนาบนะครับ เมื่อกี้เราเลือก plane ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมต้องการให้ตั้งฉากระนาบ เราก็กด Normal to นะครับ หรือกด Ctrl 8 ซึ่งมุมมองที่เห็นเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะครับ ผมก็จะเขียนลักษณะนี้นะ โปรไฟล์ที่เขียนนะครับ จะต้องเป็นโปรไฟล์แบบปิดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเขียนเส้นตรงนี้ด้วย นะครับ การหมุนภาพนะครับ คลิก ปุ่มตรงกลางนะครับ ของเมาส์ที่เป็นลูกกลิ้งนะครับ หมุน แล้วก็เลื่อนดูนะครับได้ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ลองหมุนดูว่าทิศทางมันถูกต้องนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็บอกขนาดครับ สูงจากฐาน 30 ระยะตรงนี้ 70 มุมนะครับ ตรงนี้ก็ 120 มาลองดูภาพไอโซเมตริกนะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ เราก็มาที่ feature นะครับ กดคำสั่ง extrude จะเห็นว่าทิศทางถูกต้องไหมครับ ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าเราสเก็ตบนนี้ เพราะฉะนั้น ทิศทางในการยืดออกจะต้องมาฝั่งนี้ มาคลิกปุ่มนี้นะครับ reverse แล้วก็มาดูเรื่องของระยะนะครับ 5 มิล ถูกต้องตรงนี้ก็กดเครื่องหมายถูกไปนะครับ แล้วก็ได้มาลักษณะนี้แล้ว เนื่องจากรูนะครับ เมื่อกี้เราสามารถเขียน เข้าไปใน ส่วนที่เราทำผนังตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแก้ไขนะครับ โดยการเขียนวงกลมเพิ่มเข้าไปนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ส่วนนี้ผมก็จะต้องเลือกโปรไฟล์สเก็ตของ ผนังฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาคลิกที่ปุ่มนี้ครับ จะมีสเก็ตซ่อนอยู่นะครับ แก้ไขนะครับ คลิกที่สเก็ตนะครับ เลือกเป็น Edit Sketch จากนั้นนะครับ เราก็เขียนวงกลมเพิ่มเข้าไป บอกขนาดนะครับ 10 15นะครับ จากความสูงของฐานด้านบนตรงนี้ 15 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 5 มิล กด Enter นะครับ สถานะเป็น fully defined นะครับ จากนั้นทำไงเมื่อเราแก้ไขนะครับ เราไม่ต้องมาที่ฟีเจอร์ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่ม exit sketch ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดออกไป เราก็จะได้ รูเพิ่มเข้ามา มาดูกรณีที่นะครับคำสั่ง toolbar ข้างบน หลุดนะครับ เลื่อนออกมา กรณีนี้นะครับจะทำยังไง ถ้ามันเลื่อนออกมาลักษณะนี้นะครับ ให้เราคลิกนะครับ ค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็ ขยับนะครับ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ เราเลื่อนเข้าไปเลยครับ แล้วก็ปล่อย ลักษณะนี้นะครับ จากแบบนะครับ เราก็เขียนส่วนฐานกับส่วนผนังตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเขียน ส่วนที่เหลือกันนะครับ จากส่วนที่เอียงนะครับ จะเห็นว่าความหนานะครับ ออกมาจากผนังเนี่ย 25 เท่ากัน เพราะฉะนั้น 2 ส่วนเนี้ยเราจะเขียนสเก็ตเดียวกันได้นะครับ เนื่องจากความหนาเนี่ยที่เท่ากัน โดย plane ที่ผมจะเลือกนะครับ ผมก็จะเลือกผนังด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นระนาบ โปรไฟล์ที่จะสเก็ตนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของวงกลม 2 วงนะครับ แล้วก็มีเส้นเอียงๆตรงนี้นะครับ เราก็มาเขียนกันเลย เลือก plane นะครับของโมเดลนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งสเก็ต จากนั้นเขียนเส้นนะครับเอียงๆให้ขนานกับเส้นนี้นะครับ เขียนเส้นไปก่อนนะครับ สร้างเป็นโปรไฟล์ปิดนะครับ ต้องเป็นโปรไฟล์ปิดนะครับ บังคับให้ขนานกัน บอกขนาดนะครับ 10 มิล ตรงนี้ 4 มิล ในส่วนนี้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเรามาเขียนวงกลมนะครับ ตรงนี้ 2 วง แล้วก็บอกขนาดครับ ระยะจากขอบด้านข้างตรงนี้ 45 ระยะของเส้นผ่านศูนย์กลางถึงฐานตรงนี้ 10 เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 10 กับ 6 เราก็ได้มาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่คำสั่งฟีเจอร์นะครับ เลือกคำสั่ง extrude ให้ยืดออก จะเห็นว่าทิศทางถูกต้องนะครับ เราก็มาใส่ระยะในการยืดตรงนี้ 25 นะครับ ก็กดเครื่องหมายถูก โมเดลอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ